อาชีพเสริมแล้วรวยทำอาชีพเสริมแล้วรวย วันนี้จะมานำเสนอให้ดูว่าคนที่ทำอาชีพเสริมแล้วรวยกว่างานประจำเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือเส้นชีวิต เส้นชีวิตจะเป็นแบบไหนก็ได้นะ เส้นชีวิต หรือจะเป็นเส้นซ้อนกันก็ได้นะ เส้นขาดซ้อนกันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเส้นชีวิตไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ เส้นหัวใจเส้นอะไรเนี่ยมันก็ไปตามปกติแหละนะครับ ไปตามปกติ แต่ในวาสนามือข้างขวานี่ งานประจำนี่คืองานประจำ งานประจำมาอย่างนี้เลยนี่ทะลุมานี้ อันนี้คืองานประจำดีแล้วนี่มั่นคงแล้วนี่มีเงินเดือนที่สูงด้วยนี่ พอเส้นจะแตกขึ้นมาข้างบนนี้อีก เรียกว่าตัวเส้นวาสนามือข้างขวานะจะต้องยาว ทะลุผ่านเส้นหัวใจไปได้ เหนือเส้นหัวใจไปก็ยิ่งดี เพราะโจทย์มันก็บอกอยู่ว่างานเสริมดีกว่างานประจำ ดังนั้นงานประจำก็ต้องดี ดังนั้นมือข้างขวาจึงเป็นลักษณะที่บอกว่าจะต้องมีความมั่นคง นะครับ มีความมั่นคง ไม่ ลาออกกลางคัน ไม่เปลี่ยนงานบ่อยนั่นแหละ เส้นมันจึงจะต้องยาว ทีนี้มาดูมือซ้าย ตัวที่มันจะเป็นตัวพาบอกว่าให้ร่ำรวยได้นะครับ แนววาสนามือซ้าย ก็ต้อง ดี มือซ้ายวาสนานี่มันก็ต้องมีความชัดเจนเห็นได้ชัด ยาวนั่นแหละ จะเป็นอย่างมือตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยปลายเส้นมันแตกเป็นวีขึ้นข้างบนเนี่ย อันนี้เรียกว่า ยิ่งทำไปนานๆก็ยิ่งรวย เนี่ยเส้นอาทิตย์แตกกิ่งแบบเส้นวาสนาแตกกิ่งแบบนี้แหละ ยิ่งทำยิ่งรวย แล้วเส้นอาทิตย์ล่ะ อันนี้มันก็ต้องเด่นด้วยเหมือนกันนะ เพราะเกียรติยศชื่อเสียงความน่าเชื่อถือเนี่ย มันก็ต้องมีการที่จะไปทำธุรกิจการค้ากับใครเนี่ย เพราะอาทิตย์ก็คือโชคลาภและการเงินเหมือนกัน นี่คือลักษณะของเส้นอาทิตย์นะครับ มันจะเริ่มจากจุดนี้แหละก่อน เส้นอาทิตย์ก็ประมาณนี้แหละ ต้องออกจากเส้นอาทิตย์ก็จะมีเกิดจากเส้นวาสนาบ้าง เส้นสมองบ้างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญหัวใจสำคัญ รวยเร็ว รวยนาน รวยอมตะนิรันดร์กาล ถ้าได้วาสนาขึ้นจากเนินจันทร์นะ ถ้าได้วาสนาขึ้นจากเนินอ่อนโยนเนี่ยนะครับ เนี่ยมาอย่างนี้แล้วก็แตกออกเป็นง่ามอีกข้างบนเนี่ย โอ้ยอันนี้แหละรวยเร็วเลยเนี่ย หรือจะมาฝั่งเข้าเนินอาทิตย์นี้ก็ได้ หรือจะมาแบบนี้ก็ได้ อันนี้บอกเลยว่า ใครมีวาสนาแบบนี้แล้วทำอาชีพเสริม ไปด้วยเนี่ยจะรวยกว่างานประจำ1,000,000%นะครับ ไม่เฟกหลอก ไม่เหมือนผู้ที่ มีเส้นอะไรนะ เงินก้อนใหญ่เหมือนกับ ถูกลอตเตอรี่ 20 ล้านนะ ไม่กี่ปีก็หมดแล้ว แบบนั้นเรียกว่ารวยชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราว แต่ลักษณะแบบนี้จะรวยนิรันดร์ รวยอมตะ รวยตลอดทั้งชีวิตได้ ยิ่งถ้าเกิดจากเนินจันทร์ยิ่งรวยเร็ว มีปลายเส้นแต่เป็นลักษณะ victory ขึ้นเนี่ย ยิ่งดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นวาสนาที่เกิดจากจุดไหน ถ้ามันยาวแล้วมี victory ขึ้น อย่างมือตัวอย่างนี้นะ ขีดตามมือตัวอย่างนี้ ทำอาชีพเสริมไปเลยนะครับ แล้วคุณจะรวย นี่ก็เป็นมือตัวอย่างทำอาชีพเสริมแล้วรวยนะครับ เพราะปัจจุบันนี้เจ้าของมือนี้มีทั้งอาชีพงานประจำและอาชีพเสริมทำไปด้วย ดีกว่างานประจำ งานประจำมันรายได้อยู่หลักหมื่น แต่งานเสริมมันเป็นหลักแสนหลักล้าน มันจะไม่รวยได้อย่างไรนะครับ ก็มาประมาณนี้สำหรับมือที่ทำอาชีพเสริมแล้วรวย